สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยบนพิสัยบ้านเฮาครับมาเดิน
รับรองว่าชีวิตของคุณจะพบแต่สิ่งดีๆมีแต่ความสมหวังครับท่าน
ตลาดนัดคลองถมนะครับ ที่ทางรถไฟของหนองคายนะครับมาเจอแฟนเพจสวัสดีนะครับ
นะครับ เชื่อมั่นศรัทธานะครับ ซื้อเอาไว้พกติดเนื้อติดตัวครับ
อ๋อเอาขายอยู่นี่ทุกวันอาทิตย์เนาะ
เป็นมหาเสน่ห์มหานิยมดี
แล้วตลาดลาวบ่ค่อยได้ไปบ่ครับบ่มีที่อ๋อจ้าจ้าจ้าเอาแล้วทางปากค่าอย่างได้ไปบ่ครับ
สำหรับหอยหิ่งห้อยนะครับ สนจิตสนใจต้องการอยากเรียนรู้เรื่องสมุนไพรหรือว่าอยากจะมีหอยหิ่งห้อยนะครับ
จ้าอ๋อนี่จะเป็นอาหารแปรรูปนะทุกอย่างเยอะมากเลยนะครับ
ไว้พกติดเนื้อติดตัวขอเชิญนะครับ เราตั้งร้านอยู่ตรงนี้ครับ
ยกโรงงานมาเองเลย
และที่นี่นะครับ
จ้า
ที่นี่ก็คือ
มา
สมุนไพรแพทย์แผนไทยภูมิปัญญาไทยครับ
ตอนนี้มาตั้งอยู่นี่นะครับขายดีๆจ้าเฮงๆจ้านะครับมาแล้วลูกค้ามาละ
สมุนไพรไทยแพทย์แผนไทยภูมิปัญญาไทยสมุนไพรเพื่อชีวิต
3 อย่าง 100นะครับแต่เราเป็นแต่ซื้ออยู่
ปากท้องปลอดภัยแพทย์แผนไทยใส่ใจผู้สูงอายุ
ของหลายของหลายนะครับพี่น้องของหลาย
อโลคยาปรมาลภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับพี่น้อง
อ่ะ เดี๋ยวจะพาเดิน เลาะพาเมืองเลาะเมืองนะครับพี่น้องของกินกันหลายนะช่วงนี้ก็โควิดกับเพื่อนก็ยังเปิดอยู่นะครับ มีทุกวันอาทิตย์นะครับ นี่เดี๋ยว สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ โอ้แนวกินให้เป็นแต่แซ่บพี่น้องเลย
เชิญครับด้านนี้สมุนไพรแพทย์แผนไทยภูมิปัญญาไทยสมุนไพรเพื่อชีวิตปากท้องปลอดภัยแพทย์แผนไทยใส่ใจผู้สูงอายุ วันนี้เราได้นำสมุนไพร 108 จำพวก
เป็นตลาดใหญ่นะครับพี่น้องใหญ่สุดแล้วในหนองคายนะตรงนี้นะครับ
ซึ่งเดินทางมาจากอำเภอสว่างแดนดิน
มีทุกวันอาทิตย์นะครับนี่
จังหวัดสกลนคร
ปลาเผาตัวใหญ่ๆเลย
นำสมุนไพรว่านต่างๆมาเผยแพร่รวมความนิยมให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักคุณค่าของสมุนไพรว่านทั้งหัวสดและที่เคี่ยวเป็นน้ำมันรมว่านมีสรรพคุณใช้สำหรับทาถูนวดรักษาอาการปวดเมื่อยมึนๆชาๆปวดตามเส้นปวดตามเอ็นปวดตามกระดูกน้ำร้อนลวกไฟไหม้น้ำเกี่ยวเคียวบาดไฟลามทุ่งแขนขาหักมือล็อก
ยำแซ่บ
ดวงสว่างเชิญมาทดลองดื่มกันได้ที่
ๆจ้า
ถ้าอาการไม่ดีขึ้นหรือไม่ทุเลาไม่ต้องซื้อเอาไปครับแต่ถ้าหากใช้ถูกทาแล้วอาการทุเลาดีขึ้นต้องการติดตามผลสั่งซื้อได้เลยครับเพียงขวดละ30 บาทเท่านั้นสำหรับว่านสารพัดว่านสามารถนำไปปลูกเป็นไม้มงคลประดับบ้าน
เป็ดพะโล้จ้า
และใช้รักษาโรคต่างๆได้สนใจสอบถามหาความรู้และศึกษาคุณประโยชน์สรรพคุณสมุนไพรว่านได้ที่นี่เรามีอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดชัดเจนโดยผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรคนนี้ว่าน
เยี่ยมมาพี่ นั่นพูดลูก
ได้รับรองคุณค่าโลกอโลคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นราชอันประเสริฐ
ทอดใหม่เลยค่ะ เลือกดูก่อนได้นะคะ
ขนมขนม
ทอดใหม่เลยจ้า
ของหลายนะครับพี่น้องของอันนี้โซนข้างหน้าจะเป็นของกินนะตรงไปเรื่อยๆจะเป็นเสื้อผ้านะครับ นี่นะครับก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับ
ปลอดภัย
ตามเสียงมาเลยจ้า โลละ60 บาทจะมะขามหวานเพชรบูรณ์สดจากไร่กันเลยนะ
ไปมาจากบ้านโนนสวรรค์ ตำบลสว่างแดนดิน
ซื้อก่อนได้กินก่อนนะพี่ เราขายไม่แพงเพราะว่าเรามาจากสวนเอ้ง
โอ ยำยำยำ
ให้พ่อแม่พี่น้องของเรานะครับได้รู้จักคุณค่าของสมุนไพร และก็ได้มาต้มน้ำร้อนน้ำอุ่นมาแจกให้พ่อแม่พี่น้องของเราได้กินฟรีครับไม่ต้องเสียเงินครับ กินกัน
โอ้ขนม
หวานหวานกันเลยจ้ามะขามหวานเพชรบูรณ์
ลองกัน และสมุนไพรไทย พี่น้องคนไหนครับที่ว่า
ซื้อก่อนได้กินก่อนนะพี่นะมะขามหวานหวานหวานกันเลยจ้าตามเสียงกันมาเลยนะพี่นะมะขามหวานเพชรบูรณ์หวานหวาน ตามเสียงกันมาเลยครับตามเสียงกันมาเลย สดจากไร่นะพี่นะมะขามหวานสดจากไร่ตามเสียงกันมาเลยจ้า
มะนาวถูกนะครับนี่40 บาทนะครับโลละนะครับนี่จ้า มะพร้าวน้ำหอม อันนี้ซูชินะฮะซูชิซูชิ ซูชิซูชิ นี่อันนี้ก็ทำหอมหอม ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น
หวานหวานกันเลยจ้าสดจากไร่กันเลยซื้อก่อนได้กินก่อน แล้วมาชิมได้นะพี่นะมะขามไม่สุกก็มีนะพี่นะมะขามหวานหวานกันเลยจ้า โลละ60 บาทครับผมหวานหวานกันเลยนะ สดจากไร่กันเลยนะพี่นะมะขามหวานสดจากไร่กันเลย
โอ้อันนี้ปลาสวยงามนะครับมีทุกอย่างเลย จ้า เนาะ จ้าสินค้าหลากหลายนะครับจะมีทุกวันอาทิตย์นะครับพี่น้องตลาดใหญ่เนาะวันพุธก็จะมีของนิดหน่อยนะครับก็ถือว่ามาวันอาทิตย์ก็โอเคแล้วกันช่วงนี้เขายังไม่ให้ปิดนะครับก็เปิดขายปกติแต่ก็มี ให้สวมแมสนะครับ <laughs> แล้วก็ รักษาระยะห่างนิดนึง ครับ แต่ธรรมดาคนจะหลายกว่านี้นะครับแต่ว่าอาจจะค่ำๆเนาะตอนนี้ยังแดดจากหน่อยอยู่นะครับ นี่ มีของทุกอย่างนะครับของทั้งของกินของใช้ในบ้านเสื้อผ้านะครับ
จ้าเย็นแห้ง
สวยสวยสวย อืมอันนี้ของใช้ในครัวเรือนจ้ามีทุกอย่าง โอ้น้ำหอมน้ำหอม น้ำหอม โอ้50 บาททุกตัวเลยโอ้ถูกถูกถูก เออเสื้อใหม่50 บาททุกตัวเลยนะครับ อืม มีชุดชั้นในนะครับ มีทั้งเสื้อผ้าใหม่เสื้อผ้ามือสองนะครับแล้วแต่มักมาชอบมาเลือกเอานะครับ ทุกแนวทุกแนว ตอนนี้เสื้อกันหนาวก็แพงมันเริ่มบ่หนาวแล้วนะครับเสื้อกันหนาวจะถูกแล้วเนาะมาแรกๆอาจจะแพงอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เสื้อกันหนาวถูกแล้วนะครับ โอ้ผ้าม่านสวย เอาเดินกันต่อนะครับพี่น้องแดดเริ่มร่มๆแล้วล่ะนะครับ จ้ะอยู่ที่ตลาดนัด คลองถมนะครับตลาดรถไฟนะครับพี่น้อง อยู่ที่จังหวัดหนองคายจ้านะครับเอากระมักเลาะตลาดนัด <laughs> ตลาดนัดอยู่ในถ้าบ่ไก่ไรก็จะไปเลาะนะครับมักเลาะมักเลาะ ทางนี้จะโซนเสื้อผ้ามือสองนะครับเนี่ยคนเริ่มมากัน
แล้วก่อนดูก่อนนะคะแล้วก่อน
บาท มันไปซักรีดจบ
ว้าหมวกหมวกหมวก <laughs> เราว่าพี่เขาใส่ เออน่ารักน่ารัก นี่จะ งานปาร์ตี้นะครับงานปาร์ตี้
ไม่การกายก็ไม่เป็นไร ก็เพียงไม่พิการใจ ก็สู้ต่อไปด้วยใจเข้มแข็ง เรือโอแรง ไม่พอก็ไม่เป็นไร
ผ้าห่ม160นะครับโอ้
ยังมีแรงใจ
มา
สู้ได้เพราะใจแข็งแกร่ง ก็พรสวรรค์ ถ้าฟัง support เท่านั้น เอาหัวใจแข็ง มาแข่งกับความอดทน
นี่
เลือกเกิดไม่ได้
ชุดบอลนะครับชุดบอล
ยังไม่ตายต้องสู้ต่อไป สู้จนสิ้นลมหายใจ สู้ต่อไปอย่างไม่เคยบ่น
จ้า
ได้เกิดทั้งที มีศักดิ์ศรีของความเป็นคน
จ้า
พิการก็เพียงตัวตนเพราะค่าของคนอยู่ที่ผลงา
<laughs> จ้า
น
อ่ะเป็นร้องเพลงม่วนกันกัน
เรือแรง ไม่พอก็ไม่เป็นไร
นี่จะเป็นโซนเสื้อผ้ามือสองนะครับนี่50 บาท35 บาท3ตัวร้อยนะครับ มาเลือกได้เลย
เอาใจแกร่ง มาแข่งกับความอดทน เลือกเกิดไม่ได้ ยังไม่ตายต้องสู้ต่อ จนสิ้นลมหายใจ
ถอดแมสยังไม่กล้าถอดแมสที่จมูก